ชาวอ่าวใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดก็มาร่วมนะครับร่วมกิจกรรมต่อจาก อำเภอยิ้มนะอำเภออำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดเปิดเวทีเสวนาโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันในพื้นที่ตำบลอ่าวใหญ่ครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรือเอกสาโรจน์ โหรวิชิตรองหัวหน้ากลุ่มงานข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดพร้อมด้วยวิทยากรเปิดเวทีเสวนาโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดร่วมกับอำเภอเมืองตราดจัดขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ห้าบ้านอ่าวขามตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดมีกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านเข้าร่วมเสวนาจำนวนหนึ่งร้อยคน เรือเอกสาโรจน์ โหรวิชิตรองหัวหน้ากลุ่มงานข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดเวทีเสวนาโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดในครั้งนี้เป็นการจัดเวทีเสวนาตามโรดแมประยะที่สองของคสช.ในการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศทั้งยังเป็นการมุ่งส่งเสริมในการสร้างความรักปรองดองสมานฉันท์และความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านตำบลโดยมีกลุ่มผู้สูงอายุคนรุ่นหนุ่มสาวในหมู่บ้านในตำบลเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นในเรื่องของวิธีคิดการสร้างสรรค์จรรโลงให้คำว่าสมานฉันท์เกิดขึ้นจริงซึ่งประสบการณ์ของชาวบ้านที่ผ่านมาประกอบกับแนวทางการดำเนินงานโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันจะนำไปสู่ความสมัครสมานสามัคคีในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและระดับประเทศต่อไปครับ
เรามาเวทีนี้ต้องการความปรองดอง ต้องการรับทราบปัญหา ไม่ต้องการรู้ใครทำอะไรอย่างไร ไม่ต้องระบุตัว